สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Fun Run Ultra มาทำเรื่องวิ่งให้เป็นเรื่องสนุกกันครับ วันนี้เรามาที่สวนสมเด็จกันนะครับ ก็จะมาวิ่งชวนคุยกับพี่หน่อง นักวิ่งมาราธอนวัย หกสิบสาม ปี ไปรับชมกันได้เลยนะครับโอเคครับ วันนี้เรามาเจอพี่หน่องกันนะครับ สวัสดีครับพี่หน่อง
สวัสดีครับ
ครับพี่หน่องแนะนำตัวหน่อยครับ ให้เพื่อนๆรู้จัก
ก็ ก็ชื่อชื่อจริงชื่อศักดิ์ชัยนะครับ
ศักดิ์ชัยนะครับ
ศักดิ์ชัยล่ามาชน
ล่ามาชนครับ ปัจจุบันอายุ
ก็ ปัจจุบันก็อายุหกสิบสามย่าง หกสิบสาม
โอ้โห ครับผม
ก็ ชอบวิ่งมาราธอน
มาราธอนเป็นหลักเลย
มาราธอนเป็นหลัก
ครับ แล้วพี่หน่องปัจจุบันซ้อมอยู่ที่ที่ไหนครับเป็นหลัก
ก็ซ้อมอยู่ที่สวนสมเด็จ แล้วก็
สวนสมเด็จ
สวนรถไฟเสาร์อาทิตย์จะไปสวนรถไฟ
อ๋อครับ ครับ แล้ว เอ่อพี่เริ่มวิ่งประมาณตั้งแต่ปีไหนครับ
เริ่มวิ่งก็ตอนอายุห้าสิบเก้าครับวิ่งวิ่ง
แล้วก่อนห้าสิบเก้านี่เป็นนักวิ่งเปล่าครับ
ไม่ได้เป็น ไม่
อ้าวเหรอฮะ
ไม่เคยเล่นกีฬาอะไรเลยเล่นกีฬาอะไรไม่เป็นเลย
แล้วครับ แล้วแล้วใครแนะนำให้พี่มาวิ่งเป็นคนแรกครับผม
ไม่มีใครแนะนำเลยก็ เห็นเขาสมัยก่อนก็เห็นเขาวิ่งแล้วมีรางวัลใช่ไหม
ครับ
เราก็อยากได้รางวัล เอออยากได้รางวัลแล้วก็เออ
อ๋อ
ก็ก็เลยลองฝึกวิ่งดู
ครับ แล้วตอนฝึกวิ่งช่วงแรก ใครเป็นคนสอนพี่หน่อง
ก็ไม่มีใครสอนก็ฝึกเอง
ฝึกเองด้วย
ฝึกเอง
แล้วหาอ่านหาดูจากไหนครับผม
หาดูสมัยนี้มันก็มีเน็ตใช่ไหมก็ดูใน YouTube มาก็ฝึกเองแหละเป็นหลัก
ฝึกเองเป็นหลัก ทดลองด้วยตัวเองเป็นหลัก
ใช่ใช่
แล้วพี่หน่องเป็นเป็นเอ่อพื้นเพเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
ก็เป็นคนจังหวัดขอนแก่น
ขอนแก่น แล้วก็เข้ามาอาศัยอยู่ที่กรุงเทพหรือ
อาศัยอยู่ที่กรุงเทพอยู่ที่ดอนเมือง
อ๋อ มาอยู่แถวดอนเมืองนะครับ แล้วก็อยู่ที่นี่ยาวเลย
อยู่ที่ยาวเลย
แล้วการฝึกซ้อมของพี่หน่องเนี่ย ไม่ได้มีโค้ชอะไรด้วยใช่ไหมครับ เป็นโค้ชตัวเอง
แต่ก่อนก็ไม่มีคอแต่ว่าก็วิ่ง คืออาศัยวิ่งยาวเป็นหลัก
ครับ
อาศัยวิ่งยาวเป็นหลัก
อ๋อ ใช้ใช้เน้นการวิ่งยาวเป็นหลัก
ใช่ใช่ วิ่งยาวเป็นหลักแล้วก็
ยาวของพี่หน่องเนี่ยยาวเท่าไหร่ครับ กี่กิโลเมตร
ยาว ยาวยาวเท่าที่จะยาวได้ก็ประมาณยี่สิบกิโลขึ้น
อ๋อ ช่วงแรกใช่ไหมครับการฝึกซ้อม
ใช่ครับ
คือยาวที่สุดของแต่ละวันยาวให้ได้เท่าไหร่เท่านั้น แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเกิน ยี่สิบ กิโล
ครับต้อง
เป็นการซ้อมที่เน้นวิ่งยาวอย่างเดียว
ใช่
ทุกวันไหมครับ
ทุกเกือบทุกวัน
แล้วพี่หน่องจัดเวลาพักกับเวลาซ้อมยังไงครับ
ก็ซ้อมซ้อมตอนเช้า
ครับ
แล้วแต่จะตื่นไหวนะตื่นไหวกี่โมงก็มาเท่านั้นแหละประมาณตีห้าหกโมงก็แล้วแต่
แสดงว่าเวลาวิ่งของพี่หน่องเนี่ยสองถึงสามชั่วโมงทุกวัน
เราก็ได้ ใช่ใช่ ใช่
เป็นการเน้นวิ่งยาว
เน้นวิ่งยาว
อืมครับ แล้วในเจ็ดวันเนี่ย พี่หน่องพักกี่วันครับ
พักอยู่ประมาณวันหรือสองวันแล้วแต่ถ้าเราไม่เหนื่อยก็วิ่งไปหกวันถ้าวิ่งเยอะไปเราก็เออควรน่าจะพักบ้างนะก็ก็พัก
ครับ ทราบว่าพี่หน่องเนี่ย วิ่งแล้วส่วนใหญ่จะติดอันดับตลอดเลย
ก็ติดอันดับมาตลอด
โอ้โห แสดงว่าคู่แข่งเราสูสีกัน
ซีอยู่
เออ
เดี๋ยวคู่แข่งก็ขึ้นมาใหม่เรื่อยนะอายุหกสิบขึ้นมาใหม่เยอะเลยทีนี้มีแต่คนเก่งๆขึ้นมาเยอะ
โอ้ครับ
เราก็ต้องเตรียมตัวให้ให้ให้ดี
แล้วพี่หน่องตอนนี้มีเทคนิคการการซ้อมยังไงครับ เพราะว่าช่วงแรกบอกว่าวิ่งยาวอย่างเดียว แต่ทีนี้พอช่วงหลังเนี่ย เริ่มที่จะติดอันดับแล้วก็ได้เงินรางวัลมากขึ้นเนี่ย ก็ก็แสดงว่าการลงสนามเนี่ยก็คือหวังผลหวังผลมากขึ้นใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ต้องหวัง
พี่หน่องพัฒนาในการเพิ่ม เพิ่ม speed หรือเพิ่มความเร็วยังไงครับ
ก็ช่วงหลังนี้มาก็จะมีลงคอร์ด
มีการลงคอร์ดด้วย
มีการลงคอร์ดก็ทำให้เร็วขึ้น
คอร์ดส่วนใหญ่ของพี่หน่องเป็นคอร์ดอะไรครับผม
ใช่
คอร์ดระยะ
คอร์ดพัน
หนึ่งพัน
หนึ่งพัน คูณสิบรอบ
กี่กี่ กี่นาทีครับ
ไม่ เพจสี่
ประมาณ pace สี่
ครับสี่จุดศูนย์ สี่จุดหนึ่ง
สี่จุดศูนย์ สี่จุดหนึ่ง สิบเซต
สิบเซตครับเอ้ยสิบรอบสิบรอบ
แล้ว สิบรอบ แล้วแต่แต่ละรอบเนี่ยพี่หน่องพักกี่นาที
ก็เอาพักเรื่อยๆพักจนหายเหนื่อยแล้วก็ไปค่อยค่อยไปต่อ
อ๋อครับ
ไม่จำกัดไม่จำกัดเวลาพัก
ไม่ได้ fix เวลาพัก
ใช่ใช่
ให้รู้สึกว่าหายเหนื่อยจาก
ใช่
จากการวิ่งแต่ละรอบ แล้วก็ speed อีกครั้ง
ก็ speed ดู
เอาสภาพร่างกายเป็นหลัก
เอาสภาพร่างกายเป็นหลัก
ให้มันฟื้นตัว
ใช่
เออก็ดีนะถ้ากับว่าเราปรับการฝึกซ้อม
เอา
ตามสภาพตามอายุเรา
สภาพ ตามสภาพของเรา
เออ ดีกว่านะ
ใช่
ไม่จำเป็นต้อง
คือเราไม่ต้องเอาตามทฤษฎีเป๊ะ
เออครับครับ
เราต้องปรับให้เข้ากับตัวเรา
ครับ ก็ถือว่า relax เนาะ
ใช่
แล้วแล้วผลที่ออกมาก็ก็ก็ดีขึ้นใช่ไหมครับ
ดีขึ้นเยอะมากเลย
วิ่งดีขึ้น
เยอะกว่าติดหูติดตาเลย
โอ้ครับ พี่หน่องมี interval แล้ว แล้วมีอะไรอีกครับ
คือ long run long run คือสามสิบโลสามสิบห้าโล
long run เนี่ยอาทิตย์ละครั้ง
อาทิตย์ละครั้งตอนนี้ก็จะอาทิตย์ละครั้ง
สาม ครับสามสามสิบ สามสิบถึงสามสิบห้าโล
ครับ
นะครับ แล้ว interval เนี่ยก็ใช้การฝึก หนึ่งพัน
ครับ
คูณสิบ
คูณสิบ
ครับ แล้ว แล้วในวันอื่นล่ะครับ วิ่งปกติ
แล้วอื่นก็วิ่ง
easy
วิ่ง easy ไป
ไม่คุมเพจ
ไม่ไม่ได้คุมเพจแต่ก็ไม่ให้มันช้าแต่ก็ไม่ให้มันช้าอยู่ประมาณเฉลี่ยประมาณห้าห้ากว่านิดหน่อย
ไปเรื่อยๆ อ๋อห้าต้นต้น
แต่ไม่ถึงหกนะหกหกมันช้าไป
แล้วระยะทางสะสมเฉลี่ยต่อเดือนของพี่หน่องจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ปีละร้อยห้าสิบแล้วได้
ร้อยห้าสิบแสดงว่า สี่อาทิตย์ก็ประมาณเฉลี่ยเดือนละหกร้อยโล
ห้าร้อย ร้อย
ห้าร้อยถึงหกร้อยโลแล้วอาหารที่พี่หน่องใช้ การทานอาหารของพี่เนี่ย ที่ที่ทานอาหารอะไรเป็นหลัก
ก็อาหารปกตินะ อาหารปกติแต่ว่าเพียงแต่เวลาเราซ้อมเสร็จเนี่ยเราก็เติมอาหาร เติมอาหารให้อิ่มกินให้อิ่ม
ครับ
แล้วก็จะมีมันก็จะมีอาหารเสริม อาหารเสริมก็คือนม
ครับที่กิน
นมที่เป็นพวกที่เพิ่มโปรตีนอะไรพวกนี้
แต่ผลงานพี่เนี่ยผมก็ติดตามอยู่นะก็ ผลงานดีมาโดยตลอด แล้วฟันอ่าระยะอื่นเนี่ยพี่ได้ลงมาไหมครับ fun run mini half
มินิเพิ่งมาลงได้สามครั้งมินิเพิ่งลงสามครั้งสี่ครั้ง
ตอนนี้สถิติดีที่สุดของมินิอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
สี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ดจุดห้าเก้า
สี่สิบเอ็ดจุดห้าเก้า โอ้ ก็ถือว่าเร็วนะครับเร็วมาก นะครับแล้วระยะ half ล่ะครับ
ระยะครับก็หนึ่งชั่วโมงสามสิบ
หนึ่งชั่วโมงสามสิบโอ้โหวิ่งอย่างกับวัยรุ่นเลยนะเนี่ย
ยังไม่ลงกว่านั้นเลย
<laughs> ก็ถือว่าเป็นเป็นเบสที่ดีนะครับแล้วมาราธอนดีที่สุดแล้วครับ
มาทำดีที่สุดก็ที่บุรีรัมย์ครับสามชั่วโมงสามนาที
สามชั่วโมง
สามนาที
สามนาที โอ้นี่นี่ใกล้จะ sub สามแล้วนะเนี่ย
ก็เราสั่ง
โอ้โห แล้วพี่หน่องมีเทคนิคยังไงครับเนี่ยมาราธอนสามชั่วโมงสามนาทีเนี่ย
เทคนิคก็เป็นก็คือ ลงคอร์ด <laughs> ลงคอร์ดจะทำให้วิ่งเร็วขึ้นเยอะเลย
ใช้คอร์ดพันอย่างเดียว
ใช่ครับลงคอร์ดพัน
ไม่ไม่มีคอร์ดสองพันสามพัน
ไม่มี คอร์ดสองพันไม่ไหวพันนี้ก็หนักแล้ว ไม่ไม่มีคอร์ดสี่ร้อยแปดร้อยไม่ไม่ไม่ได้วิ่ง
โอ้ ครับ
วิ่งคอร์ดพันอย่างเดียวเลย แล้ว
อ๋อไม่เอาคอร์ดระยะสั้นเอาเอาคอร์ดพันอย่างเดียว
ใช่ คอร์ดพัน
สิบเซตโหสุดยอดมากเลยครับพี่หน่อง สุดยอดสุดยอดฟังการฝึกซ้อมของพี่แล้วดูเหมือน
ไม่ยากไม่ยาก
ดูเหมือนไม่ยากนะ
ไม่ยาก
แต่ไม่ใช่ว่าใครจะทำตามพี่ได้เนาะนี่ขนาดพี่อายุหกสิบสามแล้วนะครับ การฝึกซ้อมของพี่หน่องเนี่ย มีการ weight training บ้างไหมครับ
ไม่เคยเวท
ไม่ weight เลย
ไม่เวทเลย
มีวิดพื้นไหมครับ
ไม่มี
มีซิทอัพไหม
ไม่มี
ไม่มีเลยยกลูกเหล็ก
ไม่ ไม่มี
อ้าวแล้ว <laughs> แล้วความแข็งแรงของพี่หน่องมาจากไหนนั่น
ไม่จากการวิ่งยาว
แล้วครับ
เออวิ่งอย่างเดียวมาซ้อมขาอย่างเดียว
ซ้อมขากับระบบหายใจหัวใจการหายใจของนักวิ่งมาราธอนเนี่ยที่ทำให้วิ่งได้โฟลว์และได้เร็วเนี่ยหายใจยังไงครับพี่หน่องพี่หน่อง
ใช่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 แล้ว
คุมลมหายใจยังไงครับช่วยแนะนำเทคนิคให้เพื่อนๆฟังหน่อย
ก็หายใจเข้ายาวๆเข้ายาวก็ออกก็ยาว
เข้ายาว เป็นเข้าหนึ่งออกหนึ่งหรือว่ายังไงฮะหรือ
ๆเข้าหนึ่ง
อ๋อไม่ได้เข้าแบบเข้าสองเข้าสามไม่ไม่มีใช่ไหมฮะ
เข้ายาวๆออกยาวๆใช่
ลากลมหายใจเข้ายาวออกยาว มันจะช่วยให้เหนื่อยน้อยลงหรือไงครับ
มันจะเราไม่ต้องหายใจบ่อย <laughs> หายใจทีเดียวก็อยู่ได้นานแล้ว
อ๋อเข้าหนึ่งออกหนึ่งธรรมดาแต่ยาวดึงเข้ายาวออกยาว แค่นี้เองนะของพี่ ทุกระยะเหมือนกัน
ทุกทุกระยะ
โอ้โห เหมือนพี่ วิ่งเหมือนปกติเนาะเหมือนเราไม่ได้มีเทคนิคอะไรมากมาย
ไม่มีไม่มีเทคนิคอะไรมาก
อืม โอ้แต่แต่แต่พี่หน่องสามารถ ทำความเร็วได้ดีเนี่ย อาจจะเนื่องด้วยผมว่าน้ำหนักตัวอาจจะเบาด้วยใช่ไหมครับพี่หน่องหนักเท่าไหร่ครับตอนนี้
ตอนนี้น้ำหนักเพิ่มเลยเพิ่มน้ำหนักเพิ่มมาสองกิโล
ครับ
เป็นสี่สิบสี่
สี่สิบสี่กิโล
สี่สิบโลเมื่อก่อนสี่สิบสอง
ครับ
ช่วงนี้ก็กินเยอะหน่อยมันก็จะ
บำรุง
มันจะมีเพิ่มตรงกล้ามเนื้อ
ครับ
กล้ามเนื้อจะเพิ่มขึ้นมา
ผมว่าอาจจะเป็นน้ำหนักของกล้ามเนื้อก็ได้พี่
ใช่ใช่ใช่
ไม่ใช่น้ำหนักของไขมัน
เป็นน้ำหนักของกล้ามเนื้อคือทำให้เราวิ่งดีขึ้น
อาจ
ทำให้เรามีแรงมากขึ้น
วิ่งกระชับขึ้น
ใช่
ดีขึ้น
เนี่ยมีส่วนที่ทำให้เราวิ่งเร็ว
ผมก็เคย แอบวิ่งตามพี่หน่องนะแต่วิ่งตามไม่ทัน หรืออาจจะวิ่งคู่ได้สักแป๊บหนึ่งพี่หน่องก็ไปละยาวละ เพราะว่ามันอาจจะเป็นคนละเพจกันนะเนาะ
คนละแบบคนละคนละสไตล์
ครับ
ของพี่ปุ้ยจะวิ่ง ระยะอันต้ามันก็ไม่ต้องเร็วมาก
ใช่ใช่คือพยายามประคองแล้วก็
เออ
เฉลี่ยเฉลี่ยแรงเพื่อไว้ช่วงปลายปลาย
ใช่ใช่ก็ต่างกันต่างกันเยอะนะอันต้ากับมาราธอนนี่ต่างกันเยอะมากเลย
ครับ ครับ
ใช้ความเร็วต่างกัน
อืมอืมอืมเพราะว่าเคยเคยไปอัดเหมือนมาราธอนสุดสุดท้ายแล้วพอช่วงปลายเราจะไม่มีแรงปลาย
มันจะ มันจะหมดแรงก่อน
ครับ ถ้ามาราธอนเนี่ยใส่ทีเดียวและสุดเลยเนี่ยโอเคมันก็จบเร็ว
ใช่ใช่ จบเร็ว
นะครับอันนั้นก็พอวิ่งได้แต่พี่น้องเนี่ยยิ่งกว่าคนปกติอีกนะผมว่า <laughs> โอ้โหนี่สามชั่วโมงต้นๆอ่ะ
เป็นคน เป็นคนที่อายุมากไงเพราะว่าไม่ปกติ <laughs> คนที่อายุมาก
<laughs> ไม่ปกติตั้งแต่อายุด้วยแล้วก็ความเร็วที่ใช้ด้วย ผมโอ้โห ผมว่า พี่คือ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 ส่วนใหญ่จะติด top five ใช่ไหมครับ top top หนึ่งในห้าตลอดใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับโอ้โห
ไม่หนึ่งก็สองถ้าเป็นงานอะไรก็หนึ่ง
ครับ
งานใหญ่หน่อยก็หนึ่งหรือสอง
ครับโอ้โหแสดงว่า ใครที่จะวิ่งตีคู่กับพี่หน่องเนี่ยค่อนข้างจะยาก เพราะว่าความเร็วต่างกัน เพจเฉลี่ย เพจเฉลี่ยในในขณะที่วิ่งแข่งเนี่ยจะอยู่ที่เท่าไหร่ครับพี่พี่หน่องเคยดูไหม
สี่สี่จุดหนึ่งสี่จุดสอง
อยู่ที่ สี่จุดหนึ่ง สี่จุดสอง เป็นเพจมาราธอน โห ผมยังทำไม่ได้นะฮะ ผมยังอยู่ห้าอยู่เลย
ก็ห้านี่เรียกว่าโอ้ไม่ไหวเราจะห้านี่ที่ช้าเลยเพราะว่าห้านี่หลุด
เออ ใช่ใช่
ห้านี่ถือว่าหลุด
ห้านี่คือหลุดจากกลุ่มนำ
ใช่
โอ้แต่ผมก็ชื่นชมพี่นะว่าโอ้พี่สุดยอดมาก ตั้งใจมาก เพราะว่าถ้าไม่ตั้งใจเนี่ย ส่วนใหญ่คนที่ไม่ตั้งใจก็จะปล่อยใช่ไหมฮะ พอปล่อยแล้วมันก็ไล่เขาไม่ทันละ ตอนนี้เราก็ มาวิ่งวิ่งชวนคุยกับ พี่หน่องต่อนะครับ การวิ่งในระยะ ultra ของพี่หน่อง นะครับ อยากให้ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับ ว่ามีประสบการณ์วิ่งระยะ ultra เนี่ย มากี่ครั้งแล้ว
ก็ ประมาณสามครั้ง
สามครั้งเป็น ultra ร้อยเคใช่ไหมครับ
ถ้า
ร้อยเคครั้งแรกพี่หน่องวิ่งที่ไหนครับผม
ครั้งแรกวิ่งที่เขาใหญ่นะครับ
เขาใหญ่ร้อย
ที่ Zero Edition
Zero Edition นะครับ ตอนนั้น ใช้เวลาเท่าไหร่ครับพี่
ใช้เวลาสิบสองชั่วโมงกว่า
สิบสองชั่วโมงกว่า ก็ถือว่าทำเวลาได้ดีนะครับ ครั้งที่สองอะครับ
ครั้งที่สองก็วิ่งที่สวนรถไฟ
สวนรถไฟวิ่ง วิ่งเป็นการวิ่งซ้อมกับเพื่อนๆพี่ๆ
ใช่ใช่ ก็ไม่ได้เป็นทางการ
ครับมาไม่ทั้งการ
สิบเอ็ดชั่วโมงกว่า
สิบเอ็ด ชั่วโมงกว่า นะครับ แล้วครั้งที่สามอะครับ
ก็วิ่งเอง วิ่งเองก็
วิ่งซ้อมเองร้อยโล ก็น่าจะอยู่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง เนาะ
น่าจะประมาณ
พอดูจากความเร็วพี่หน่องแล้ว สปีดค่อนข้าง สม่ำเสมอแล้วก็ ใช้เวลาไม่นาน แล้วความแตกต่าง ระหว่าง ultra กับมาราธอนนะพี่หน่องชอบระยะไหนมากกว่ากัน
ชอบมาราธอนมากกว่า
ครับ เพราะว่าอะไรครับพี่หน่อง
เพราะ เพราะระยะอันตรามันเกินเกินที่มนุษย์จะวิ่งได้
<laughs>
วิ่ง มันต้องฝึกมันต้องฝึกซ้อมเยอะๆแล้วก็วิ่งเวลาแข่งก็ต้องวิ่งเยอะอีก
ใช้เวลาเยอะ ก็เลยทำให้พี่หน่องชอบมาราธอนมากกว่า ultra ครับ
ว่านานๆก็ลองทีก็ก็โอเคนานๆนะ
เนาะวิ่งเล่นๆกับเพื่อนๆ
ใช่ใช่
กับกลุ่ม
แล้วก็ได้
ครับ แต่ส่วนใหญ่พี่จะโฟกัส
ปกติ
ที่งานสนามวิ่งมาราธอนมากกว่า อืมครับครับ ก็ดีครับ เพราะว่า รุ่นอายุหกสิบเนี่ย ก็มีไม่กี่คนเนาะที่ที่ที่วิ่ง ultra เนี่ย เพราะว่ามันก็มีความเสี่ยงอยู่เหมือนกัน แล้วพี่หน่องตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะวิ่งอีกกี่ปีครับ
ก็วิ่งไปแล้ว สักเจ็ดสิบปีเนาะ
จนถึงอายุเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบ
อยากให้พี่หน่อง ช่วยฝาก ให้กำลังใจนักวิ่งนะครับ
ก็ วิ่งก็ ต้องซ้อมก่อนนะครับก่อนที่จะวิ่ง
ทุกระยะใช่ไหม
ใช่ไม่ว่าจะสั้นแบบมินิครับ มาราธอนต้องซ้อมก่อนอันดับแรกเลย
ครับ ต้องซ้อมให้ถึง
ซ้อมก่อนใช่ต้องซ้อมให้ถึง
ครับ
จะได้ไม่ต้องมีปัญหาว่าวิ่งไปแล้วเจ็บ
ซ้อมให้ถึงระยะที่จะไปลง
ใช่ใช่ ต้องวางแผนให้ดี
ครับ แล้ว
วิ่งแล้วก็มีการบำรุง
บำรุงก็คืออาหารให้เพียงพอ
บำรุงอาหาร อาหารก็พอไข่นะ ไข่ต้มเล่นไข่ต้ม
ไข่ต้มในวันละกี่ฟองถึงจะพอ
สองสามฟอง ซ้อมเสร็จ ต้องกินให้เพียงพอ
ครับแล้วแล้วตอนที่ร่างกายมีอาการบาดเจ็บหรือเจ็บป่วยเนี่ยพี่หน่อง ดูแลตัวเองยังไงครับ
ถ้าถ้าเจ็บก็คือหยุดไปเลย
อ๋อ
ไม่ต้องไปไม่ต้องไปห่วง ถ้าไปเจ็บอยู่ไปซ้อมก็ไม่ได้อะไร
ไม่ต้องฝืน
ไม่ต้องฝืนครับมันจะทำให้บาดเจ็บมากกว่า
วันนี้ก็ได้ ได้รู้เทคนิคเล็กๆน้อยๆ จากพี่หน่องก็ถือว่าเป็นประโยชน์นะผมว่า เพราะว่าแต่ละคนเนี่ย สภาพร่างกายไม่เหมือนกันเวลาไม่เหมือนกัน ถึงแม้อายุต่างกันแต่ก็สามารถฝึกซ้อมในรูปแบบเดียวกันได้ถ้าเรา ถ้าเราพร้อมเนาะ สิ่งสำคัญเลยที่พี่หน่องอยากจะฝากนักวิ่งก็คืออะไรครับ
ก็คือซ้อมต้องซ้อมก่อน
เน้นการซ้อมเป็นหลัก
ใช่ครับต้องซ้อมก่อนถึงวิ่งนะ อย่างน้อยก็ ต้องวิ่งได้ตอนที่ซ้อม
อืม
ใช่ไหมล่ะ
ก็ฝากเพื่อนๆนักวิ่งนะครับก็ลองนำไปปรับใช้ดูเพราะว่าการที่จะ วิ่งได้ดี สถิติและสถิติที่ดีติดอันดับได้เนี่ยต้องค่อนข้างจะมีความ มีความอดทนสูงต้องมีความภาคเพียรแล้วก็ใช้ ความพยายามมากกว่าคนอื่น นะครับก็คือต้องปูพื้นฐาน ให้ดีก่อนว่าเราอยู่ระดับไหน นะครับไม่ใช่เราเพิ่งเริ่มแต่ไปซ้อมแบบ แบบ อีลิทก็
ใช่ใช่ไม่ได้
ก็คงไม่ได้
ใช่ไม่ได้ซ้อมใหม่ๆก็ลงคอร์ดเลยนะไม่ได้ เขาบอกต้องซ้อมมาระยะหนึ่งยาวๆก่อนถึงจะมาลงคอร์ด ถึงจะต้องมาลงคอร์ดได้นะ
อ๋อ ครับ
เพิ่งซ้อมนี่เพิ่งหัดวิ่งอย่าไปลงคอร์ด เพราะว่าร่างกายไม่ชิน มันเลยให้บาดเจ็บ
ครับ
บาดเจ็บแล้วก็จะวิ่งไม่ได้อีก มันก็จะเจ็บตลอด
อืม แล้วอาจจะทำให้หยุดยาวไปเลยทีนี้
ใช่แต่ก่อนแต่ก่อนก็ไม่มีโค้ช
ครับ
มาช่วงหลังนี่ก็รู้สึกจะมี มีโค้ช มีคนแนะนำอยู่
อ๋อปรึกษา
ใช่ใช่ครับเขาให้ แต่ยังไม่บอกว่ามีใคร ผมไม่ก่อน
<laughs> แสดงแอบมีโค้ชเป็นที่ปรึกษาส่วนตัวนะครับตอนนี้
ใช่ใช่
ก็ทำให้ผลงานของพี่หน่องดีขึ้นเรื่อยๆ
ดีขึ้นเป็นหูเป็นตาขึ้นมาทันทีเลย
ก็ต้อง ขอบคุณพี่หน่องมากเลยนะครับ หวังว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนเพื่อนทุกคน แล้ว ให้กำลังใจพี่หน่องในทุกสนามนะครับขอให้ติดอันดับนะครับแล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะครับโอเคครับสวัสดีครับ